กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ มาประเมินสถานการณ์กันหน่อยครับอีกไม่กี่ชั่วโมงเนาะนับถอยหลังสิบเก้า สิบเก้าชั่วโมงหลังจากนี้หลังจากที่อานนท์นำพาเนี่ยนะครับเสียงได้ยินชัดไหมครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับมาเค้าดาวกันหน่อยแหมเหมือนเค้าดาวปีใหม่กันเลยเนาะ <laughs> มาประเมินสถานการณ์กันหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของ รัฐบาลก็ดี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้น่าจะคิดหนักแล้วนะ นะน่าจะมีความรู้สึกว่ามือเนี่ยกุมขมับเนี่ยคงไม่พอแล้วก็คงต้องใช้เท้าเนี่ยนะพวันขึ้นบนบนหัวตัวเอง นะครับโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ว่าแต่พูดกันง่ายๆตอนนี้เรามองว่าประวิตรวงษ์สุวรรณก็คงยังมีอาการปกติอยู่นะครับก็ยังเออไม่หยุด นะสำหรับเหตุการณ์การประชุมการ ชุมนุมของ เยาวชนนะ ประวิตรวงษ์สุวรรณก็มองว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่รู้ไม่เป็นไรประชุมไปชุมนุมไป นะครับแต่วันนี้เนี่ยเนื่องด้วยว่าศาลเนี่ยนะจะพิจารณาชี้ขาด ในคดีของเอ่อในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรื่องบ้านพักหลวงนะครับที่ตนเป็นผบ.ทบ.อยู่แล้วก็หลังเกษียณเนี่ยก็ยังพักอาศัยอยู่บ้านพักหลวงซึ่ง เดดไลน์วันที่สอง ธันวาคมที่จะถึง นะก็จะได้รู้นะครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย หลุดจากตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหรือเปล่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เออสมคิด ก็พูดเปรยๆออกมาแล้วว่าวันที่สามก็จะชี้แจงแถลงไขนั่นหมายความว่าฟังกันเป็นในๆว่าพลเอกประยุทธ์วันที่สองก็คงหลุดพ้น นะศาลก็คงคงตีความไปในลักษณะ ยกผลประโยชน์ให้พลเอกประยุทธ์แต่ไม่แน่ครับ ข่าวมันออกมาแบบรุนแรงมากนะครับ รุนแรงเหลือเกินข่าววงในนะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดจากตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในวันที่สองเนี่ยนะฮะ มาแรงมาก มาแรงจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะเจ้าตัวเองเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาก็เปรยไว้แล้ว นะเขาก็เปรยไว้แล้วว่าใครอะนะที่มันดีกว่าผมในประเทศไทยเนี่ยใครดีกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดีซื่อสัตย์ นะแล้วก็มีความสามารถกว่าผมเนี่ย ก็เข้ามาดูก็ลองเข้ามาดูเขาก็เปรยเป็นในๆเหมือนรู้ชะตากรรมตัวเองในวันที่สองธันวาว่าศาลจะตัดสินให้ตัวเองหลุดพ้นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในคดี บ้านพักข้าราชการบ้านพักหลวงกรณีที่ตัวเองเกษียณอายุจาก ราชการทหารก็คือผบ.ทบ.หลังจากนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ใช้ความชอบธรรมส่วนตัวยังพักอาศัยอยู่ในบ้านพักข้าราชการบ้านหลวงอยู่นะครับซึ่งชัดเจนฮะวันนี้จะต่อให้ตีความนะศาลตีความว่าเป็นข้าราชการหรือไม่เป็นข้าราชการตอนนี้เราก็เห็นชัดเจนกันอยู่แล้วนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ส่วนหนึ่งของฝ่ายบริหาร ในส่วนของตำแหน่งข้าราชการการเมืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยยากฮะการที่ศาลเนี่ยจะตีความเป็นอย่างอื่นได้นะนอกเหนือจากตีความว่าเนี่ยนะครับในส่วนตรงนี้มันขัดต่อกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญนะตีความให้พ้นสภาพจากการเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินไปไหนเนี่ย <laughs> หน้านี่ดำไปซะอีกหนึ่งมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรก็ลงที่กู ทัวร์ทุกทัวร์เนี่ยลงที่กูไม่ว่าจะเป็นสายเหนืออีอีสานออกตกเนี่ยลงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างนี้ลงที่บิ๊กตู่อย่างเดียวสวัสดีครับทุกท่านนะฮะ <laughs> โอ้ลงไม่ลงเปล่าครับเดี๋ยวนี้องครักษ์พิทักษ์ลุงตู่เนี่ยก็น้อยลงเหลือเกินอ่าโดยเฉพาะนะ พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ดูทีท่า ตอนไปเอาเขามาเนี่ยนะเขาก็ดูทีท่า ดูทีท่าว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยถือไพ่เหนือกว่าเขาก็กระโดดมาร่วมกับพลเอกประยุทธ์ นะพรรคร่วมรัฐบาลนะครับพรรคไหนก็ พินิจพิเคราะห์กันเอาเองตอนนี้ฮะ ทัวร์ลงหลายสายเหลือเกินมาจากแม่น้ำทั้งแปดเลยทั่วประเทศ <laughs> ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานคร ไอ้พรรคร่วมรัฐบาลก็เงียบฮะจะออกมาปกป้องแบบเดิมก็ไม่ได้ก็ต้อง อาศัยดูชั้นเชิงดูท่าทีว่ารัฐบาลจะเพลี่ยงพล้ำหรือเปล่าพลเอกประยุทธ์จะปลิวไหม <laughs> วันนี้ก็เลยเงียบฮะพรรคร่วมรัฐบาลไม่ออกมาเป็นหนังหน้าไฟให้เหมือนเดิมแล้วพลเอกประยุทธ์ก็ตัดพ้อว่าเนี่ย ทีอย่างนี้ละหายหมดเลยนะไม่มีใครอยู่ข้างข้างกูเลยนะ <laughs> สองสามวันที่แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมาพูดด้วยสีหน้า ด้วยคำพูดที่น้อยเนื้อต่ำใจว่าเนี่ยใครมีความสามารถกว่าผมใครซื่อสัตย์กว่าผมใครดีกว่าผมก็เอาก็มาถามจริงๆฮะที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ที่บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวขนาดนี้นี่เขาเรียกความสามารถใช่ไหม โอ้นะ คือแบบมาฮากันทั้งประเทศนะเอาจริงๆที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์บอกว่าถ้าใครมีความสามารถมากกว่าท่านเนี่ยก็เข้ามาบริหารดูตำแหน่งเนี้ยไม่ใช่เป็นพื้นที่ไม่ใช่เป็นตำแหน่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยากเข้ามาเลยใครมาอยู่ถึงจุดเนี้ยจุดที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็จะรู้ซึ้งดีเอา <laughs> แล้วคุณไปอยู่ทำไมประเด็นคือคนมีความสามารถเนี่ยมันกู้แหลกลานเงินขนาดนี้เลยเหรอ นะ จนจนนะจนประชาชนชาวโซเชียลเนี่ยก็ให้ฉายาพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นกูรูเป็นปรมาจารย์แห่งการกู้ แล้วกู้เนี่ย กู้กู้ทิ้งกู้ขว้างนะ กู้ไม่รู้ดอกเบี้ยมันเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนี่ยกู้ยับกู้เยินเอาจริงๆกู้กันบรรลัย กู้จนประเทศเนี่ยมันจะล่มจมกู้จนประชาชนต้องออกมาท้วงกันออกมาประท้วงกันทั้งประเทศอ่ะคุณคิดว่าไงอ่ะ <laughs> กู้ยังไงอ่ะกู้ไปกู้มาเอาจากคนเนี่ยเขาเห็นชอบต้องอย่าลืมนะในโครงการประชารัฐเนี่ยเขาเห็นชอบ กู้ไปกู้มาเฟสหนึ่งเฟสสองก็กู้แล้วกู้กู้ไปกู้มาไอ้ประชาชนน่ะไอ้กลุ่มเดิมเนี่ยไอ้กลุ่มแรกที่มันเห็นด้วยนะกับโครงการประชารัฐก็เห็นด้วยนะแต่พอกู้ไปกู้มามันเริ่มเริ่มเลอะเทอะเริ่มกู้กู้แบบเลอะเทอะกู้ไปกู้มาหนี้สาธารณะหนี้นี่นี่ต่อหัวนะของประชาชนชาวไทยพุ่งชะลูดเลย ยิ่งกู้ประชาชนชาวไทยยิ่งเป็นหนี้ยิ่งกู้ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนกับคนรวยยิ่งห่างเพราะกู้ไปช่วยคนคนรวย นะแล้วดองเค็มอ่ะดองเค็มเหมือนคุณศิระเจนจาคะบอกดองเค็มประชาชนราดหญ้าไว้ รอให้อานิสงส์ของเอ่อคนรวยอ่ะที่คุณกู้ไปให้เขาเนี่ยเผื่อแผ่ไปถึงคนจน เอาแล้วล่ะไอ้กลุ่มแรกเนี่ยที่เคยปลาบปลื้มกับนโยบายการกู้คุณคุณคุณยังจำได้ไหมนโยบายประชารัฐหนึ่งประชารัฐสองอะไรอ่ะ ตอนนี้เริ่มไม่เริ่มไม่ปลื้มแล้วพอกู้เละกู้เทะกู้โอ้โหกู้ยับกู้เยิน จนกลุ่มพวกนี้ออกมาประท้วงอะ ไม่เห็นด้วย ประชาชนส่วนมากตาสว่างเอาเฮ้ย ไอ้ที่มันยึดอำนาจมาร่วมกับเสื้อเหลืองกปปสมันเริ่มไม่สวยเสียทาง <laughs> วันนี้สิ้นไร้ไม้ตอกฮะ แล้วรู้ชะตากรรมตัวเองเหมือนรู้ชะตากรรมตัวเองจริงสองวันที่แล้วเอาพี่น้องลองดูดีๆสองวันที่แล้วอ่ะ ออกมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จดีนะไม่ร้องไห้เหมือนอภิรักษ์คงสมพงษ์ดีนะไม่ร้องไห้เหมือนหนูอนุทิน ขาดอย่างเดียวคือการร้องไห้ ไอ้นั่นถ้าร้องไห้ละเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> ก็ออกมาขอย้ำมาอีกทีในในคำพูดอย่างนี้นะ หาฟังออกจากปากพลเอกประยุทธ์ได้ยากมากนะ โดยส่วนมากพลเอกประยุทธ์ก็ทำไมมีอะไร มันก็เป็นไปตามนั้นมีอะไร นะก็ดีที่สุดแล้ว <laughs> นี่คือพลเอกประยุทธ์แต่วันนั้นออกมาก็ผมก็ผมก็ไม่ได้อยากมาอยู่ตรงจุดนี้หรอก แต่ว่าใครมาอยู่จุดนี้ก็คงจะเข้าใจใครมีความรู้ความสามารถมากกว่าผมก็เอาก็มาใครซื่อสัตย์กว่าผมก็เอาใครเก่งกว่าผมก็มาอย่างเงี้ยคุณดูสิครับมันเป็นนัยยะเลยนะเพราะศาลเนี่ยตอนนี้เนี่ยจ่อแล้วนะฮะจะตัดสินคดีบ้านพักหลวงเนี่ยของพลเอกประยุทธ์ในวันที่สองธันวาที่จะถึงเนี่ย แล้วสุดๆนะครับในวงการเมืองก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างใหญ่โตว่าดูสิจะพลิกโผไหม เพราะว่าทั้งหลักฐานถ้าเป็นคดีกันจริงๆว่าว่าด้วยมูลเหตุนะว่าด้วยหลักฐานต่างๆที่เอามาเป็นองค์ประกอบเนี่ย ชัดเจนมากๆเลยฮะ ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำผิดข้อกำหนดกฎหมาย หรือทำผิดกฎหมายโดยชัดเจนที่สุดทีนี้ ทีนี้นะฮะ เราก็เฝ้ามองนะครับเฝ้ามองศาลว่าศาลเนี่ยจะเอายังไง เปรียบเทียบชัดเจนใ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 นวันสองวันที่ผ่านมาท่านเห็นไหม ท่านเห็นการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาไหม โจไบเดน กับทรัมป์ โอ้โหการเลือกตั้งนี่พูดพูดกันง่ายๆเลยนับคะแนนนะทรัมป์นำมาตลอด ในรัฐจอร์เจียในรัฐ ในแต่ละรัฐเนี่ยนะ แต่สุดท้ายไบเดนเนี่ยตีตื้นเห็นไหม จนมีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าวิตกจริตหรือวิกลจริตของทรัมป์เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมึงโกงกูเปล่าวะ <laughs> ฟังนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทรัมป์เขา เขาโอ้เขาฟันธงเลยแล้วเขาก็ตั้งเป้าไว้ตั้งตั้งธงไว้เลยว่า งานนี้เนี่ยทุ่มสุดตัวจะไม่มีการให้พลิกโผหรือให้โจ ไบเดนเนี่ยนะ ชนะให้ได้ คือเอากันง่ายๆว่าโอ้สู้กันสุดตัวแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คะแนนของโจไบเดนนะ ก็เริ่มตีตื้นตีตื้นมาเสมอกัน สุดท้ายก็แซง เอาแล้วแหละออกแถลงการท่านเห็นไหมนี่คือศาลผมกำลังบอกเทียบระหว่างศาลโลกนะศาลของอเมริกากับศาลของไทยไม่ได้เป็นการลบหลู่ศาลแต่อย่างใดแต่เปรียบเทียบให้เห็น ว่าทรัมป์เนี่ยไม่รอช้าเลยออกมา แถลงการในรายการสดในหลายๆช่องของอเมริกาเนี่ย บอกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม ตัวเองโดนโกงการเลือกตั้งจนนะพูดไปพูดมาสถานีโทรทัศน์นะ ปิดช่องเลยฮะปิดสัญญาณเลยตัดสัญญาณทรัมป์เลยว่าเนี่ยทรัมป์เนี่ยเป็นการคุกคามเป็นการใส่ร้าย เพราะการเลือกตั้งเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรมคุณดูนะสื่อนะสื่อถึงใจเด็ดขนาดนี้นะไม่เหมือนนะเมืองไทยโดนโดนยังไงโดนคุกคามสื่อโดนคุกคามโดนทำร้ายตลอดเวลาโดนเอารัดเอาเปรียบตลอดเวลาแต่คุณเห็นสื่อต่างประเทศไหม แม้กระทั่งประธานาธิบดียังคอเนี่ยยังแขวนอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีเลย สื่อถึงกับตัดสัญญาณเลย เลอะเทอะทำเลอะเทอะ ทำเนี่ยเลอะเทอะ นะใส่ความคนอื่นเขาตัดสัญญาณอย่างน่าดื้อๆอย่างนั้นเลยทำก็ทำอะไรไม่ได้คุณเห็นไหมฮะคุณเห็นความเด็ดเดี่ยวของสื่อไหม สื่อที่เขาเป็นหลักสากลจริงๆอ่ะเขาเป็นยังไงคุณเห็นไหมแล้วมิหนำซ้ำนะ ถ้าผมจำไม่ผิดในรัฐจอร์เจียนะหรือเพนซิลเวเนียผมผมผมจำรัฐไม่ได้จริงๆทำเนี่ยให้คณะนะคณะรัฐมนตรีตัวเองเนี่ยไปยื่นนะยื่นกับศาลท้องถิ่นไปยื่นกับผู้พิพากษาท้องถิ่น ว่าการเลือกตั้งเนี่ยนะให้หยุดการนับคะแนนณเดี๋ยวนี้เลยเพราะมีการทุจริตการเลือกเลือกตั้ง ผู้พิพากษาระดับท้องถิ่นนะยกคำฟ้องนะ คือไม่รับคำฟ้องเลย คุณจะบอกว่าเขาโกงอะไรอย่างเงี้ย ศาลเนี่ยไม่รับคำฟ้องนะครับพี่น้อง อ่ะอันนี้คือศาลของอเมริกาศาลระดับโลกมาดูศาลไทยวันนี้จะตัดสินคดีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไงในเมื่อมันชัดเจนขนาดนี้มันชัดเจนครับนักการเมืองนะ รุ่นเก่าๆเขานะวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วฟันธงกันว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไงก็ต้องหลุดจากตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีในคดีพรรคบ้านหลวงเนี่ยบ้านพรรคหลวงเนี่ยอย่างแน่นอนครับวันที่สองธันวาคมเนี่ยจนตอนนี้นะครับมีการปรับท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลในหลายๆคน ที่เป็นคลื่นใต้น้ำ เอาเข้าจริงๆมันเป็นอย่างนั้น ปากบอกเฮ้ยไม่มีอะไรพรรคร่วมรัฐบาลบอกเฮ้ยไม่มีอะไรคุณอย่าไปคิดอะไรมาก ศาลอยู่ข้างเราอยู่แล้วอะไรก็แล้วแต่สัพเพเหระพูดไปร้อยแปดพันเก้าว่าวันที่สองยังไงพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงนั่งเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปแต่หารู้ไหมวันๆของหัวใจอีกซีกหนึ่งหายกูจะเอาไงดีวะ จะชิงความได้เปรียบในฐานะลิ้นสองแฉกไปอยู่ฝั่งไหนดีวะ เพราะคุณอย่าลืมนะเพราะก่อนเลือกตั้งที่จะยกว่าใครจะเป็นนายกนะฝั่งประชารัฐหรือฝั่งเพื่อไทยไอ้นั้นก็เลือกข้างเป็นเอาพูดง่ายๆเป็นเดือนนะเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนคุณกว่าจะเลือกมาประชารัฐได้อะเพราะต้องเช็คทิศทางลม ต้องเช็คทางหนีทีไล่ทางออกทางเข้าของประตูลมดีๆถ้าเช็คไม่ดีอนาคตถึงกระดับอนาคตถึงกระดับแต่เขาเลือกเลือกพลเอกประยุทธ์อ่ะสุดท้ายก็อ่ะเถลิงอำนาจได้เป็นรัฐมนตรีกันทุกคน ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคเลือกถูกหรือเลือกผิดก็ไม่รู้แต่วันนี้หลังจากที่เขาเลือกข้างเนี่ยของพรรคร่วมรัฐบาล แสดงให้เห็นแล้วครับ เลือกผิดฮะ <laughs> เลือกผิดเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะหลังจากที่เลือกเข้ามาคุณอย่าลืมนะวันนี้รัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยปีกว่าๆเนี่ยย่างก็ปีที่สองแล้วเนี่ยปีหกสี่ก็จะเป็นปีที่สามเนี่ย คุณอย่าลืมนะครับ เนี่ยย่างก็สามปีแล้วนะรัฐบาลไม่ยอมอยู่ให้ครบเทอมอยู่แล้วคุณเชื่อเหอะ แต่เนื่องด้วยอะไรหลายๆอย่างตอนนี้วันที่สองก็ deadline แล้วฮะ deadline และการยกมือของพรรคร่วมรัฐบาลก็หวังอย่างยิ่งว่าพลเอกประยุทธ์จะโชว์ฝีไม้ลายมือในการบริหารการแผ่นดิน ในการช่วยเหลือปากท้องเอาหลักๆเลยคือปากท้องเพื่อชาวบ้านปากท้องเพื่อประชาชน ว่าโอเคสตาร์ททุกคนว่าโอ้เข้ามาเก่งมาจากหลายพรรคมาจากพรรคเก่าแก่แปดสิบปีมั่งมาอยู่พรรคหนึ่งแล้วก็พรรคภูมิใจไทยพรรคเข้ามาเนี่ยนะเอาแล้วล่ะเราจะมากู้เศรษฐกิจเมื่อปีเกือบสองปีที่แล้วที่รัฐบาลเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยตู่สองเนี่ย บอกว่าจะมาแก้ไขปัญหาสุดท้ายคุณดูสิครับเละไม่เป็นท่าเข้ามาแสดงความสามารถจริงๆแสดงความสามารถของปรมาจารย์การกู้แล้วกู้แล้วกู้อีกไม่มีอะไรดีเลยอ่ะคุณดูสิ วันเนี้ย ผมจะชำแหละรัฐบาลก่อนที่จะไปบอกว่าวันที่สองพลเอกประยุทธ์ต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน ใครจะบอกว่าผมทำนายผิดไม่เป็นไรฮะเพราะผมทำนายตามความเป็นจริง นะถ้าความเป็นจริงความยุติธรรมมันอย่างนี้วันที่สองยังไงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องหลุดจากตำแหน่งเก้าอี้อย่างแน่นอนถ้าคุณไม่พลิกลิ้นถ้าคุณไม่ตีความหมายตีกฎหมายตีข้อกำหนดกฎหมายเป็นอย่างอื่นยังไงก็หลุดหลุดจากตำแหน่งแน่นอน วันนี้ผมตี นะหรือผมคาดคะเนหรือผมทำนายการเมืองว่าหลุด ใครจะบอกไม่หลุดก็ก็เรื่องของคุณ แต่ตามความเป็นจริงถ้าว่ากันตามข้อกำหนดกฎหมายพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้หลังวันที่สองธันวาคมนี้ เอาจริงไม่จริงอันนี้วันนี้เราต้องอยู่กับความจริงนะ แล้วรัฐบาลชุดนี้นะคุณที่คุณให้ความหวังมาตั้งแต่เขาเป็นรัฐบาลเนี่ย เขาไม่ได้แสดงความสามารถอะไรเลยเข้ามาก็ประชารัฐหนึ่งประชารัฐสอง นะเราเราอะไรเราอะไรนะ อะไรไทยเที่ยวไทยไทยไปด้วยกันอะไรแจกมาตั้งแต่เป็น รัฐบาลใหม่ๆยันเนี่ยตอนนี้ก็ยังแจกนโยบายอื่นเนี่ยเยอะแยะมากมายไม่เคยงัดมาใช้เลยนะพรรคพลังประชารัฐไม่เคยงัด งัดไอ้นโยบายที่เคยพูดกับประชาชนมาใช้เลยนะแต่นโยบายหลักของพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่สตาร์ทเป็นรัฐบาลเนี่ยคือกู้นะคุณอย่าลืมนะ แล้วกู้วันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกกลุ่มแรกๆเนี่ย นะที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ชอบนะก็ชอบเพราะได้เพราะได้อาจจะได้ยากหน่อยเพราะคนที่ได้เนี่ยต้องใช้มือถือเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นตาสีตาสาไม่มีไม่มีโอกาสได้ ไม่มีโอกาสได้เงินจากประชารัฐอย่างแน่นอน นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตเก่งมีมือถือถึงจะได้ รับอานิสงส์จากโครงการประชารัฐแต่ แจกแล้วแจกอีกเศรษฐกิจไม่มีกระเตื้องขึ้นเอาจริงไม่จริงเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นนะสมคิดก็บอกว่าเป็นการอัดฉีดเม็ดเงินลงสู่ระบบเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจเนี่ย จี ดี พี ของประเทศเพิ่มมากขึ้นใช่ฮะ อัดฉีดเพิ่มมากขึ้นจริงๆสามเดือนนี่เจ้าสัวรวยชิบหายวายป่วงหมดแล้วรวยจริงๆเจ้าสัวรวยจริงๆแต่ประชาชนอดตายอ่ะคุณ คุณเห็นไหม จี ดี พี น่ะดีดขึ้นจริงๆในช่วงครึ่งปีแรกอ่ะของรัฐบาลขึ้นมาดีดตัวขึ้นจริงๆอันนี้ไม่ได้เป็นตัวเลขที่แบบโป้ปดนะแต่มา หันมองพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัดเอาชิบหายกู เจ๊งกันเป็นแถวเลย ปิดร้านกันเป็นแถวเลยขาดทุนกันระนาวเลย บ้างก็ปิดอยู่บ้านอยู่เฉยๆดีกว่าเพราะว่าจะไม่ขาดทุนไม่ต้องลงทุนเอาเงินไปจม เพราะเดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้ข้าวสารกรอกหม้อจะไม่มีอยู่เฉยๆข้าวสารกรอกหม้อยังจะมีเออ แล้วทำไม จี ดี พี เพิ่มมากขึ้นอ๋อ มาถึงบางอ้อ โครงการประชารัฐที่กู้กู้มาเนี่ย มันเอาเงินพวกนี้ไปซื้อไปอุดหนุนเจ้าสัว ทำให้เจ้าสัวเนี่ยนะเขาอยู่ได้ แต่ประชาชนที่ได้เงินจากเจ้าไอ้ได้สิ่งของจากเจ้าสัวมาเนี่ยมันกลับกลายไปเสริมไปเกื้อไปหนุนให้นะครับความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจนเพิ่มมากขึ้น มันก็เลยก้าวไปสู่คำว่า รวยกระจุกและจนกระจาย แค่นั้นเอง เอาครั้งแรกอาจจะไม่ชัดเจนการแจกครั้งแรกพลความสามารถของพลเอกประยุทธ์ที่เขาบอกว่าใครมีความสามารถมากกว่าผมก็เข้ามาสิอ่ะแจกครั้งที่สองเฟสสอง แจกเฟสสาม แจกเฟสสี่ตอนนี้แจกไปแจกมากลุ่มประท้วงจะเริ่มขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นสุดท้ายก็เพิ่มมากขึ้น จนตอนนี้เนี่ยกลุ่มผู้ประท้วงนะและไม่เห็นด้วยกับการแจกจนทำให้ประเทศชาติเนี่ย หรือประชาชนเป็นหนี้ต่อหัวเนี่ยสูงมากถึงเกือบแปดล้านล้านไปแล้ว ออกมาทั่วทุกระแหงเลยทุกจังหวัด ทั่วทุกคนในประเทศไทยนี่ออกมาประท้วง คุณดูสิครับแล้ววันนี้เนี่ยเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นมาเป็นดาวกระจาย แล้วอย่างนี้เนี่ยผมจะทวนไปถึง คำพูดของพลเอกประยุทธ์ว่าใครมีความสามารถมากกว่าผมนี่คงพูดไม่ได้แล้วนะเอาจริงๆแล้วจะพูดได้ไงอะความสามารถในการกู้ใช่ฮะ ไม่มีใครเนี่ยเกินความสามารถของพลเอกประยุทธ์ได้เพราะประยุทธ์เก่งกู้เก่งที่สุด ถูกไหม วันนี้เนี่ยใครนะเป็นราชากู้นะหรือเป็นปรมาจารย์การกู้นะได้เก่งกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ผมเอาหัวเป็นประกันเลยไม่มีแล้วนี่แหละคือความสามารถของพลเอกประยุทธ์ที่เออถ้าใครมีความสามารถมากกว่าก็เข้ามาสิใช่ถ้าจุดในแง่มุมนี้ไม่มีใคร เกินท่านพลเอกประยุทธ์แต่ถ้าในเรื่องของปากท้องดูแลเศรษฐกิจชาวบ้าน ระดับรากหญ้านะไม่เอานายทุนรวยกันอยู่แล้วรวยชิบหายวายป่วงนายทุนรวยกันโอ้โหคุณเอ้ย คุณดูที่ล่าสุดเนี่ยให้ลูกสาวมานะในเครือเจริญโภคภัณฑ์ใช่ไหมในในเครือเจริญเออโทษที นะเบียร์ชงเบียร์ช้างให้ลูกสาวมาคว้านซื้อออกมาคว้านซื้อโรงแรมทั่วประเทศเพราะโรงแรมประสบปัญหาการขาดทุนอย่างยาวนานเกิดจากผลของโควิด สิบเก้า โอ้โหรวยกันชิบหายวายป่วงตอนนี้เงินถุงเงินถังเหลือเหลือเกินนะคนรวยเนี่ยฉีกความเขาเรียกว่าฉีกความเหลื่อมล้ำ นะสูงที่สุดในประเทศแล้วสูงที่สุดในโลกเสียด้วยซ้ำตอนนี้นะ สูงที่สุดในโลกนะ แล้วพวกนี้เงินเหลือเป็นถุงเป็นถังนะตอนนี้ นะทายาทเจริญ ทายาทเบอร์หนึ่งเบอร์สองตอนนี้ถึงกับคว้านซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์ทั่วประเทศคุณคิดว่าไงอ่ะ ประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศจนพวกนี้โอ้โหรวยยิ่งกว่า ผู้นำประเทศในเกือบทุกๆประเทศอ่ะ ผมบอกเลย ประเทศเล็กๆไอ้พวกนี้รวยกว่า มีทรัพย์สินมีมูลค่า ของทรัพย์สินเนี่ยเยอะกว่า มีที่ครองครองครองพื้นที่ที่ดินนับหมื่นหมื่นแสนแสนไร่ คุณคิดว่ารวยไหม แล้วนี่แหละคือความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนและคนรวยและคนรวยและคนจนความเหลื่อมล้ำระหว่างคนมีเงินกับคนอดอยาก ชัดเจนวันนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่หกปีเนี่ยความเหลื่อมล้ำตรงนี้ฉีกขาดอย่างไม่เป็นท่า คนรวยนี่รวยชิบหายรวยทะลุเพดานรวยทะลุฟ้าเลย แล้วรวยจริงๆครับพี่น้องแต่คนจนล่ะครับฆ่าตัวตายวันละคนสองคนคุณเห็นหรือไม่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้พูดว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาแล้วเนี่ยความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะ มันจะฉีกถีบตัวห่างขนาดนี้รวยกระจุกจนกระจายไม่เท่าไหร่นะครับพี่น้องแต่สิ่งสำคัญหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาเถลิงอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทำให้คนไทยในประเทศนะครับสูญเสียความเป็นมนุษย์ความเป็นคนไปเลย